ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลาม
เฮ้ยทำไมยอดขายมันตกพวบพวบพวบอย่างนี้มาอ้าวมาเดินดูดูแล้วก็ไป นี่ร้านขายของนะไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะ <laughs> อ้าวเฮ้ยอาสิงห์ สบายดีอ่ะ
สบายดี
นึกว่าซื้ออะไร
เออลูกสาวนี่ขายเท่าไหร่แปะ
อ๋อเงินสิบหมื่นทองสิบบาทบ้าแล้ว ลูกไม่ขายไว้ขายแต่ของ
ผ่อนเป็นงวดได้นะ
เร่งไม่เลิก
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแปะโอ้ยไปเลยเจ็บนะแปะ
มาทางไหนไปทางนั้น
เจ็บนะ
มือหนาเป็นหนังอูกจับแค่นี้ทำเป็นสำออยร้องเป็นหมูดงเชือกเลย
เล็บขบแปะเล็บขบ
ฮะ
เล็บขบโอ้
เล็บขบเหรอ
ย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้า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 
ปัญหานี้ว่าจากกลางไร่นี่เลย อันนี้
นั่นมันชุดทำเล็บของจีนนะเอามาทำไมอ่ะ
มีได้เยอะแยะแบ่งขายลูกค้าไปบ้างเล็บขบ
โอเค
ตลอดอ่ะ
ใช่ไหมอ่า
เออนี่เออ
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นอย่าทำไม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 
เออ เออเออ เออ
อ่าเป็นไง
เออโล่งโล่งแปะดีดีมากครับ
ลีครึ่งไหม
เท่าไหร่ครับ
อย่าเพิ่งคุยเรื่องราคาใจเย็นๆเมื่อตักเล็บแล้ว ลือรู้ไหมว่าเล็บตักแล้วเนี่ยไม่ตะไบเนี่ยมันคมขนาดไหน
โอ้
เมื่อตักแล้วก็ต้องตะไบเล็บ
โอ้
ตะไบให้ทั่วทุกเล็บ
โอ้
มันจะได้ลบคมออก หายคมไหมยัง
หายแล้วครับ
ไหนลองควงหน้าดูสิโอ้ย เฮ้ย นึกว่าควงหน้าว่าทำไมว่าทำไมไม่ควงหน้าเลย
อ่ะ หัวหน้าผมแล้วผมจะมองเห็นแล้วแปะ
ก็จริงเรื่อง
ผมเท่าไหร่ครับแปะ
อย่าเพิ่งคุยเรื่องราคาเล็บลื้อดูไม่มีสุขภาพเลย
เออ
ลื้อควงจะเอาหนังขักเล็บเนี่ยไปใช้ คัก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 เล็บจะเงาและใสมากคักแค่สองครั้งนะเงาเป็นกระจกเงานี่แต่งหน้าไล่เลย
เออ เออ สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
เอาไปใช้
เท่าไหร่แปะ
ยังไม่ต้องคุยเรื่องราคา
ครับครับ
หรือล้างโลกเองเปล่า
ล้างเองสิ
ล้างโลกเองมือเปียกทั้งวัง
ครับ เปียกทั้งวันเลย
มือเปียกมือก็จะเปื่อยเพราะมือเปื่อยเล็บก็จะอ่องอาจจะฉีกและเข้าถึงเนื้อเจ็บไล่หรือควงจะมีสีเคลือบเล็บเอาไว้
อื ม อ๋อ
เมื่อลือทาสีเคลือบเล็บแล้วเล็บก็จะแข็งแรง อ่าเสร็จทันที
เออ
ทาสองมือแข็งแรงสองมือนี่แข็งเป็นหินเลยนะเอาของทุบจะไม่แตกเลยเนี่ย
ครับ เออ ครับครับครับเออแปะวันนี้ผมมีงานด่วนนะครับผม
ไล่
ผมจะรีบไปแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวว่าจะรีบคิดเงินให้นะ
ไม่ต้องคิดแล้วแปะผมไม่ซื้อแล้ว
ก็ซื้อของได้ไงไป
หายแล้วจะไปซื้อทำไมล่ะ
ถูกต้อง
ซื้อก็บ้าแล้วล่ะนะ
บ้าแล้ว
ขอบคุณแปะมากนะครับต่อไปผมจะมาใช้บริการแปะเองนะถ้าผมเป็นเล็บขบผมจะให้แปะมาทาให้เองนะครับ
<laughs> เออ
ผมไปก่อนนะครับแปะ
เออข้าวของไม่ต้องขายแล้วรักษาได้ผมอย่างเดียว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแปะ ครับขอบคุณครับ
ฟรีด้วยโชคดี
ไปแล้วนะจ๊ะจุ๊กกุย
เออเออ ขายแล้ว
ไงอะป๊า
ไงสวยแต่เช้าไง
ซื้อมาตั้งนานขายไม่ได้สักกระบาทเลยเหรอ
อย่ามาพูดมากเลยหุบปากเลย รีบไปเรียกลูกค้าเข้าร้านเลย หาประโยคไม่มีดีมีดีที่หน้าเหมืองแม่เท่านั้น